ก็คือแนะนำนี่เลยค่ะ Medilene K O, o R นะคะ Medical Skin Care Solution from k o r <c> e <oughs> ยก็ไฮโซมากตรงที่เขาเป็น Medical Skin Care คือแบบเป็นสกินแคร์ทางการแพทย์ ในตัวผลิตภัณฑ์ได้เลยว่าแบบปลอดภัยจริงแล้วก็เห็นผลจริงเพราะว่าเปนเมดิคอลอ่ะคือชอบตรงนี้แหละแล้วที่สําคัญซัมซุงซัมซุงเกี่ยวไรทีวีหรือเปล่าไม่ใช่เขาบอกว่ามันเหมือนกับซัมซุงอะบริษัทประกันซัมซุงรับประกันอย่าก็เลยเฮ้ยโอเคอ่ะเพราะว่าเกาหลีอะไรยิ่งใหญ่สุดละอะไรที่สูเส่เสตาชาวโลกก็คือซัมซุงถูกต้องนะคะไคโตซานไคโตซานเฟเชียลมาไคโตซานคืออะไรไม่รู้ๆๆๆแล้วก็บอกว่าไคาโตซานเนี่ยคือเขามีคุณสมบัติในการที่จะดูซับซารพิษต่างๆ ออบมาสําหรับเมดิลีนก็คือเวลาเวลาที่เรามาสเข้าไปเนี่ยคือเขาจะดูดซับสารพิษก่อนตอนแรกพอดูดซับสารพิษออกเสร็จปุ iałem, ๊บเนี conduct, ่ยมันก็จะมีสารบํารุงของเจ้าตัวเมดิลีเนี่ยเข้าไปบํารุงผิวของเรานั่นเองไม่อยากจะพูดว่าซื้อมาหลายกล่องแล้วกล่องหนึ่งมันก็มีมันมี4แผ่นอ่ะเออมี4แผ่นกล่องหนึ่งราคา1นึ่งบาทนะคะก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะเออราคาราคาก็แบบไม่แพงเกินไปแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะแล้วที่สําคัญคือแบบ ไม่แพ้ไม่อะไรเลยเออมันโอเคอ่ะชอบรู้สึกเลิฟนะคะเพราะว่าแหมซัมซุงก็การันตีขนาดนี้แล้วเราแถมเมดอิน Korea ีเราก็แบบมั่นใจได้อยู่แล้วปะแต่ทีเนี้ยคือเราจะงงว่าอ้าวทำไมมาส์สม,มันมีสองส่วนล่ะเออสั่งก๋วยเตี๋ยวแยกน้ำแยกเส้นหรือเปล่าถูกต้องค่ะแผ่นมาสก็จะอยู่แบบแห้งๆแ,แบบนี้นะคะแล้วก็ส่วน ตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำนะคะแต่อย่าคิดว่ามันเวิร์กมากเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติว่าด้านมีอะไรปนเปื้อนมาในมาสเราก็อยู่ในน้ำแบบนี้นะคะก็จะทำให้คุณภาพของน้ำเนี่ยมันอาจจะเสื่อมได้ก็เป็นไอเดียที่ดีมากซึ่งแบบอย่าชอบมากแต่ยิ่งแยะฉลาดน้อยมากค่ะครั้งแรกที่ใช้คือมไม่ได้ไม่เคยดูรีวิวอะไรจากไหนเลยครั้งแรกที่ใช้ตัด แยกน้ำแยกเส้นนี่นาะทำไงเดียะแล้วปรากฏว่าอยกก็เลยเพิ่งไปเปิดรีวิวอ้าวแล้วเห็นจิวจ๋วจิวจ๋วจิว๋วจิ๋วเอ่อจิ๋วจิ๋วก็รีวิวก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาต้องใช้วิธีนี้ก็คือตรงนี้มันจะมีมันจะมีเขียนตัวเล็กๆว่าพุชที่แปลว่าผลักแล้วก็เออผลักอะไรคือผลักโอเคแล้วตอนหลักก็เลยเออเริ่มเริ่มฉลาดขึ้นรอยหยักสมองเริ่มทํางานนะคะเราก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ดันไปหนึ่งไปปปุ้งน้าแตกยังน้ำมันก็จะแตกเข้าไปอยู่ในแผ่นมาแห้งๆของเรานั่นเองค่ะ ดีป่ะว i นิดนึงไปโดยง่ายนะคะสนุกสนานเรียบร้อยหลังหน้าแล้วอ,อ่ะ,อะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเนี่ยพอน้ำมันเต็มแผ่นปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยฉีกแล้วก็มาใช้นะคะเขาจะมาเป็นตะข่ายแล้วก็มีผ้านะคะเราก็เอาผ้าทิง้งแล้วตะข่ายมาโปนะหน้าไม่ใช่เราเลน <c oughs> คือเวลาจาับมัอันนี้จะรู้สึกแล้วแบเหมือนเป็นไข่ขาวอะคือแบบเยิ้มเลยอะเออชอบมาก เพราะว่ายิ่งเยิมนะพูดเลยว่ามันจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้เป็นอย่างดีแต่ถามว่าช่วยในเรื่องริ้วรอยแย่ได้ไหมคือยังไม่มีไงก็เลยยังไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือเปล่าแต่เห็นคนเขาก็าชมกันเยอะนะว่ามันช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สําคัญอนะยย่ารู้สึกได้เลยว่ามันเป็นตัวมันเป็นตัวเดียวเลยที่จะใช้แล้วแบบเฮ้ยหน้ามันขาวขึ้นจริงอะเออมันเป็นเพราะว่า คือมันเขาไปแบบดูดซับสารพิษต่างๆก่อนบำรุงไงเออพอมันดูดซับสารพิษเสร็จแล้วใช่ปหมมันก็ทำให้หน้าของเราไปขาวขึ้นได้อะไรอย่างงี้โอเคกระจายเรื่องปกติบางทีเราใช้ถ้าเกิดว่าแผ่นมันออกแบบมาไม่เหมาะนักอย่างเงี้ยมันกระเดิดได้นะคะส่วนตะข่ายนี่นี่เลยฮะชะลมร่างกายฮะจริงจริงทิ้งไว้เลยแล้วก็นั่งนิดนึงนะคะว่าให้มาเก่ะอน,นอนดีสุดนะคะเนี่ยคือความรู้สึกมันดีมากอะชุ่มฉ่ำแล้วมันก็นิ่มตัวมาร์กมันนิ่มโอ๊ยไปหาซื้อมาใช้ตรวจจริง,รงๆเพราะว่า บอกเลยว่าให้สิกเต็มสิกเลยอ่ะเออ,เอให้เก้าก็ได้เพราะว่าแกย่ยาก <c oughs> <c oughs> คือไม่เคยใช้มาสกหน้าที่เป็นชีต <c oughs> เป็นแผ่นแบบนี้ที่ไหนเราประทับใจเท่ากับเมดลีนจริงๆอ่ะ <c oughs>